เท่าไหร่นะหนูต้องใช้เท่าไหร่ SAT อะค่ะ
ช่วย SAT เหรอคะ กวย aim ไว้ว่าพันสี่ยี่สิบ
พันสี่ยี่สิบเพื่อ บี บี เอ ถูกไหม
ใช่ค่ะหมายถึงแบบ ตอนนี้อะนะอยากได้เท่านี้
เออ ตอนนี้อยากได้เท่านี้พันสี่ยี่สิบทำไมไม่พันสี่ห้าสิบ แล้วมันคือรอบ early พันสี่ห้าสิบ
ปีนี้เหรอคะ
เออรอบหนูหนูขึ้นมหกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออมันจะเป็นพันสี่ห้าสิบ
อ๋อจริงเหรอคะเพราะว่าแบบเหมือนครั้งนี้มันเพิ่งแค่พันสามเจ็ดสิบอะนึกว่าแบบมันจะ up แค่แบบพันสี่อะไรอย่างงี้ เออร์ลี่
มามันเออมันมันมันห้าสิบไง
โอ้พันสี่ห้าสิบ
เออ ทีนี้หนูแบ่งหนูเรียนหนูจะเรียน SAT Eng ถูกต้องไหมคะทีนี้หนูแบ่งว่าเลขเนี่ยตัวเองน่าจะได้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ ก็
You are now unmuted.
น่าจะ เจ็ดร้อยยี่สิบ
น่าจะเจ็ดร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นอังกฤษเราจะต้องได้เจ็ดร้อยพอๆกัน ถูกไหมพัน ถ้าสมมตินะพันสี่ยี่สิบพันสี่ยี่สิบลบ เจ็ดยี่สิบ อังกฤษหนูต้องได้เจ็ดร้อย เออ เรา aim ไว้ที่เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วกัน มันจะได้เกินที่ aim ไปสักประมาณแบบสิบข้อยี่สิบเออสิบคะแนนยี่สิบคะแนนอะไรแบบนี้
งั้นงั้นงั้นเพิ่ม
นะคะ
math ขึ้นอีกก็ได้
<laughs> เพิ่มเป็นเท่าไหร่เจ็ดห้าศูนย์
อ่าค่ะ
อ่าอังกฤษเหลือเจ็ดร้อยโอเคเนาะ
อืม
อ่าโอเคนะคะเอ่อเรา aim ไว้ที่เจ็ดร้อยแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะพี่เคยคะแนนเรา เออ <laughs> คะแนนน้องเป็นยังไงคะพี่เคิร์คะแนน placement อืม แป๊บหนึ่งนะขาดยี่สิบ โอเคเดี๋ยวเช็คไลน์น้องแป๊บหนึ่ง ที่ไหวขอบ่ายสามใช่ไหมถ้าเป็นไปได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้ถ้าสมมติว่าพี่ให้ยี่สิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงคือยี่สิบชั่วโมงที่จะเจอพี่เคิร์กก็คือที่จะเรียนแต่ทีนี้มันก็จะเหลือเวลา ถ้าถ้าสมมติหนูเริ่มอาทิตย์หน้ามันจะเหลือเวลาสามอาทิตย์ไม่นับ จะว่าจริงๆก็คือสองอาทิตย์เพราะว่าสุดท้ายอาทิตย์สุดท้ายจันทร์ที่หนึ่งเนี่ย พี่อยากให้เป็น week ของการ mock test ใช่ไหมก็คือเราจะไม่เรียนละเราจะ mock test แล้วก็มานั่งเก็บกันว่าทำไมข้อนี้ถึงผิดผิดเพราะอะไรเหมือนเป็นการเฉลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนะคะประมาณนั้น
คือเอาจริงๆไหวแบบไม่ไม่ไม่รู้คำศัพท์แบบตรงๆแต่คือก็พอแบบอ่านได้อะ
อืม โอเค ถ้างั้นให้ยี่สิบชั่วโมงนะพี่เคิร์ก ยี่สิบ โอเคยี่สิบชั่วโมง ทีนี้พี่จะแบ่งเป็นอย่างนี้ยี่สิบชั่วโมงเนี่ย อาจจะสักสิบสิบเจ็ดชั่วโมงหรือสิบแปดชั่วโมง อัดให้เสร็จเลยภายใน week สอง week สิบเจ็ดถึง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเลือกสักประมาณสี่วันต่อ week
อ่าฮะ
อ่าฮะ ถ้าสมมติว่าสิบแปดชั่วโมง แป๊บหนึ่งนะสิบแปดหารสอง เก้าวัน คือตั้งแต่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบเก้าหนูเลือกมาให้พี่เก้าวัน
ค่ะ
เสร็จแล้วมันจะเหลือสองชั่วโมงใช่ไหมสองชั่วโมงพี่จะเก็บไว้แบบ เอ่อคุยเรื่องข้อที่ผิด ก็คือเผื่อ mock test week สุดท้าย ซึ่งเนี่ยเราไม่เราไม่น่าจะ
ค่ะ
mock เอ่อ late คือเราควรจะเริ่ม mock ตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ ห้าปกติก็จะไม่อะไรอยู่แล้วจะให้พัก อาจจะแบบเออมาเจอกันนิดนึงแบบ revise แบบพูดคร่าวๆว่า อย่าลืมตรงนั้นตรงนี้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่จะไม่ใช่อะไรจริงจังมากมายละเพื่อให้ได้พักแล้วหกจะได้ไป หนูได้สนามสอบที่ไหนคะเนี่ย
เออไทยชนีสอะ
เอาบ้านอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
บ้านอยู่ไหนอะคะ
อยู่อุดมอยู่อุดมสุขค่ะ
อ๋อเออไทยชนิสโอเค เออ เออ เออเออโอเคก็นั่นแหละแล้วทีนี้ หนูเลือกให้พี่เก้าวันเดี๋ยวพี่ให้บ่ายสามแหละสามถึงห้าโมง โอเคไหมบ่ายสามถึงห้าโมง
ค่ะ
โอเคหนูเลือกให้พี่เก้าวันแล้ว
ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิบเจ็ดยาวไปถึงยี่สิบห้าเอาขอแบบเป็นติดกันเลยไปเลยว่าจะได้แบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า คือจะจะ mock เร็วใช่ไหมอยาก mock คือถ้าจบเร็วก็จะได้
ใช่
mock เร็วแล้วก็จะจะได้จำนวนข้อสอบที่ได้ mock อะเยอะขึ้น อย่างนั้นดีกว่าเนาะ
ค่ะก็ เอาวันติดไปเลย
เออมันติดไปเลยพี่เคิร์กโอเคไหม สิบเจ็ดถึง ห้า เออ
อืม ได้ใช่ไหม
ฮะ
มันมีมันมันมี replay ให้ใช่ไหม
มันมันเป็นเหมือนแบบ rerun นะคะ rerun วิดีโอเนี่ยอ่าใช่มันอัดทุกอย่างเลยเสร็จแล้วทีนี้ ถ้าสมมติว่าหนูเรียนสามถึงห้าใช่ไหมถ้าเย็นนั้นมีการบ้านหนูก็ไปทำการบ้านไปแล้วก็ไอ้ replay เนี่ยมันจะขึ้นขึ้นเร็วอยู่แล้วให้หนูดู replay ของคลาสวันเนี้ยก่อนที่จะเรียนคาบต่อไปอ่ะ get ป่ะ
เออถ้าเกิดสมมติว่ามันได้บ่ายสองได้ไหมอ่ะ
บ่ายสองบ่ายสองไม่ได้เพราะว่าติด หนึ่งคนอยู่ ติดอีกคลาสอยู่
บ่ายสามก็ได้
อืม อืมหรือจะเที่ยงถึงบ่ายสอง
เที่ยงถ้าเป็นเที่ยงได้ไหมคะเพราะว่า
เที่ยงอยากเสร็จเร็วใช่ไหม
เพราะว่า
จะได้จะ
ไหวไหวไม่นอนดึก
ไหวไม่นอนดึก
เดี๋ยว เดี๋ยวมานอนดึก
อ๋อ
ใช่ ก็กะว่าแบบพอ พอเที่ยงถึงบ่ายสองจะได้แบบมีเวลาทำการบ้านเยอะ
อ๋อโอเคพี่เขาโอเคไหม แล้วก็เที่ยงถึงบ่าย ก็คือก็คือ วันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้าเก้าวันเนาะ
ๆค่ะ
แปดชั่วโมง เสร็จแล้ว เที่ยงถึงบ่ายสองก็คือสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ถึงสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์เริ่มพรุ่งนี้ใช่ป่ะถ้าเริ่มสิบเจ็ดเออเริ่มพรุ่งนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้น
ค่ะ
ยี่สิบห้า เอ่อยี่สิบหกเนี่ย ถ้าเคลียร์การบ้านส่งเรียบร้อย ก็ mock test เลยเนาะ อืม
อ่ะ
อืม ถ้าถ้าส่งเป็นไฟล์ไปแล้วให้หนูไปแบบดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้น
ได้ค่ะ
เออโอเคนะงั้นส่งเป็นอย่างนั้นไปแล้วก็เออ ก็หลังจากที่เรียนเสร็จก็เป็น mock test พี่เคิร์กก็เก็บน้อง mock test ละกัน โอเค อืมอืม ใช่เพราะกว่าจะได้ mock test ก็คืออาทิตย์หน้าประมาณกลางอาทิตย์หรือไม่ก็ปลายอาทิตย์ประมาณเนี้ย ตัวเรียนตัวเรียนก็ส่งไปเลย อืม โอเคค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค เอ่อ เดี๋ยว โอเค งั้นเดี๋ยวพี่สรุปไอ้ตารางเรียนกับวันที่ให้ในไลน์แล้วหนูก็ส่งชื่อจริงของหนูกลับมาแล้วพี่จะได้ออกใบลงคอร์สให้นะคะ
ได้
โอเค
อ๋อ ค่ะก็คือพิมพ์ไปในไลน์
เออ
Quest ใช่ไหม
เออ เออ ใช่ <laughs>
อ๋อได้
โอเคจ้ะ โอเค งั้นเดี๋ยวคุยกันต่อในไลน์
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดี